เอ้ดาวรอย่างกูดันเลยดันเลยมึงอาเพลงก็เราไล่ยังไงเราม่เพลงอะรยานี้อ๋อดันเลยตันเลยสบายสบายนี่ไเลดี๋ยวเสียงปากูน่งเล่นองสุดเลยกระตุ้อปากอรอย่านี้อะไรอย่านี้ไม่รากที่กอน้าตรงนี้กูาด่าเปล่ดนเลอเตวันน่ะเซนนั่นแหละมา เช่ใช่ใช่งานเราอารมณเราใช่ไหมหมอไม่ยอมในดวงงั้นเลยเยาเยาดีแล้วมันนี่ยาทุมเนแล้วนะแป้งยอดแป้งทุ่เงินอ้แป้แป้งเทอยอ่ในยี้คูรวยไหมนี่เยวที่ย่านี่น่าจะคูอะไทุ่มีนอยู่บานเราหืแป้งจูรี่ล้สองเทปอย่างเงี้ยแต่นาเราแล้วสองมาบาเรานาะจูรี่ไ้เทปเลยเรากานนี้เด็กผี ຢາກຫນີແພງບໍ່ຫນໍ່ເອົາແອວເວໄດ້ລູກຍາໃຕ້ເສິກຊາຫັ້ນ